Little Egg Waffle แฟรนไชส์วาฟเฟิลฮ่องกงงบลงทุนเพียง 29,000 บาท การันตีความอร่อยและคุณภาพด้วยประสบการณ์กว่า 5 ปี Little Egg Waffle ฮ่องกงสูตรน้องไข่ การันตีความอร่อยและคุณภาพ ผู้ก่อตั้งและพัฒนาสูตรจบจากสถาบันเลอกอดองเบลอซิดนีย์ออสเตรเลีย ประสบการณ์ในธุรกิจอาหารกว่า 5 ปี และด้วยความพิถีพิถันในการคัดเลือกวัตถุดิบส่วนผสมหลักจากไข่ไก่สด และแป้งนำเข้าจากญี่ปุ่น พร้อมการพัฒนาสูตรอย่างต่อเนื่องที่เป็นจุดสำคัญของความหอม กรอบนอกนุ่มใน ความอร่อยที่ลูกค้าบอกต่อกันปากต่อปาก Little Egg Waffle ฮ่องกงสูตรสำเร็จตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการมีธุรกิจส่วนตัว นอกจากจุดเด่นของขนมที่อร่อยดีต่อสุขภาพ เพราะไม่มีไขมันทรานส์ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย การวางระบบของแฟรนไชส์ก็ง่ายต่อผู้ร่วมลงทุน ทั้งสูตรแป้งที่ผสมง่ายได้มาตรฐาน รู้ต้นทุนที่แน่นอน กำไรดี สามารถคืนทุนได้ 1-2 เดือน มีคลิปวิดีโอสอนการผสมแป้งอย่างละเอียด สามารถดูซ้ำได้ตลอด ส่วนตัวแป้งก็สามารถเก็บได้นานถึง 6 เดือน ที่สำคัญยังได้รับการรับรองจากอย.และฮาลาล ที่จะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจถึงความปลอดภัยและสามารถทานได้ทุกๆวัน พิเศษแถมเมนูบัดดี้วาฟเฟิลไอศครีมในรูปแบบของ Little Egg 6 เมนู เพื่อเพิ่มยอดขายสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรับประทานวาฟเฟิลคู่กับไอศครีม เซตใหญ่น่ารับประทานราคามิตรภาพ เพิ่มยอดขายด้วย Take Away ได้ด้วย ตอนนี้นอกจากจะได้อร่อยฟินกับวาฟเฟิลทางร้านยังมีเมนูเครื่องดื่มชานมและนมสด นมปั่นที่ทำจากนมนำเข้าจากนิวซีแลนด์ ดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติและคุณภาพของนม สู่เมนูเครื่องดื่มที่หลากหลายเป็นที่นิยม ตอบโจทย์ลูกค้าทุกเพศทุกวัยในราคาจับต้องได้ เริ่มต้นเพียงแก้วละ 30 บาท ขนาด 22 ออนซ์ คุณภาพคับแก้วแพ็กเกจแฟรนไชส์มีให้เลือกถึง 3 แพ็กเกจดังนี้ 1. ชุด A แฟรนไชส์วาฟเฟิลฮ่องกง ราคาเพียง 29,000 บาท 2. ชุด B แฟรนไชส์ Tea and Milk ราคาเพียง 35,000 บาท แถมฟรีวัตถุดิบพร้อมขายสำหรับ 300 แก้ว 3. ชุด C แฟรนไชส์ Little Egg Waffle Tea and Milk ราคาเพียง 59,000 บาท สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมเปิดร้าน ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่ลูกค้าเลือก พร้อมทีมงานคอยให้คำปรึกษาทุกขั้นตอน ไม่มีค่าแฟรนไชส์รายเดือน ไม่เก็บส่วนแบ่งจากยอดขาย แถมยังมีโปรโมชั่นส่งเสริมการขายให้แก่ลูกค้าแฟรนไชส์อีกด้วย สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 082-959-1111 และ 086-303-8480 Line ID @LittleEggThailand Facebook Little Egg Thailand